โอ้พายเรืออันนั้นใช่ไหม หนูก็กรี๊ดตามคลิปเลยอะค่ะ หนูก็กรี๊ด
คือเราไม่ไม่มั่นใจในตัว
ไม่ใช่ไม่มั่นใจค่ะไม้อยู่ตรงหัวหนูอย่างนี้แล้วโทรศัพท์ก็ตกทุกอย่างก็คือแบบโอ๊ยใช่ค่ะคือเหมือนพี่เต๋อเขาจะเป็นคนแบบ ทำอะไรได้ทีละอย่างคือถ้า concentrate ว่าพายเขาก็จะพาย แล้วป่าไอ้ไอ้เนี่ยมันคือคดอย่างนี้อะค่ะ
ป่าป่าใครเลยป่า
ใช่มันเป็นอย่างนี้
ป่ากงกลาง
ดังนั้นถ้าพี่เต๋อพายอย่างเดียวอะมันก็จะพุ่งเข้าไป เจอแบบ เจอต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วใหม่ก็เคยมีประเด็น ใหม่เคยถ่ายถ่ายแล้วถ่ายหนังอะค่ะ แล้วมีเนี่ยซีนเรือเนี่ยค่ะ แม่นาคเนี่ยค่ะพี่มากเนี่ย แล้วมันมีงูค่ะเลื้อยอยู่แบบบนเป็นผิวน้ำแล้วเข้าไปตรงต้นไม้แล้วอยู่ๆเรือมันก็หันไปหางูแล้วก็แทงเข้าไปตรงงูหลังนั้นใหม่ก็จะฝังใจมากกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีการเช็คเขาก่อนไหมคะว่าชัวร์ไหมคะกับการพายเรือครั้งนี้
แล้ว พี่เขาบอกว่า หนูไม่ต้องเดี๋ยวพี่พายเอง
แล้วเออแล้วมันเป็นไงล่ะ
เป็นไง
เป็นไงล่ะ
ไปดูในคลิปค่ะอืม อืมไปดูในคลิป
ให้คะแนนดีไหมคะ เต็มสิบสักเท่าไหร่ดี สอง
ก็คืออยากให้พี่อยากให้พี่เต๋อพาไปอีก
ไม่ไปดีกว่า <laughs> ไม่ไปดีกว่าค่ะพี่เต๋อ
อันนี้คือแบบเป็นทริปปีใหม่ที่วางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แบบคือใหม่กับมิ้นท์อาจจะไปเที่ยวด้วยกันแบบทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ เราก็จะทำงานกันยุ่งแล้วก็จะถามกันตลอดว่าอยากจะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปีที่ที่แล้วเนี่ยเหมือนทริปที่ไปด้วยกันมันไม่ไม่ค่อยมีก็เลย ชวนกันไปปลายปีว่างพอดี ใช่ค่ะแต่คุณมิ้นท์เที่ยวบ่อย ใช่ไหมใหม่ก็ต้องหาที่ที่แบบเพื่อนยังไม่ยังไม่เคยไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองคนมีโอกาสได้หวานไหมอะคะ
สวีทคู่ยังไงถามสามีคู่
ขา ขา
ทริปนั้นเห็นบอกว่าแบบทั้งสองคู่ก็สวีททั้งสองคู่เลย
สวีท
ก็ก็วุ่นอยู่นะคะแบบว่าเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็สนุกเป็นเหมือน feel เพื่อนนะคะไม่ได้แบบสวีทอะไรขนาดนั้นนะมันแบบ มันเหมือนเราไปด้วยกันบ่อยแล้วอะแล้วก็ก็จับกลุ่มเล่นกันแบบพี่เต๋อกับพี่ผาใหม่กับมิ้นก็อะไรเงี้ย ยี่สิบสามค่ะวันนั้นคาแมวสุดสุดชีวิต <laughs> พี่พี่ไทยรัฐแบบยื่นสายวัดมาให้หนูอะแล้วก็เอากล้องมาถ่ายวันนั้น
จนไมกี้
ได้ไปยี่สิบสาม
มันกลายเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้แล้วอะค่ะ
ใช่ใช่เขาก็เลยมาวัดเลย <laughs> แล้วก็ถ่ายกล้องมาตรงเอวหนูว่าได้เท่าไหร่ใช่ยี่สิบสาม
จนไมกี้เขามาแซวว่าแบบอยากจะส่งหมูกระทะมา ที่กินจังเลย
โอ้พี่กี้ตลกมากเลยอ่ะพี่กี้บอกว่าอะไรนะสักอย่างแบบอยากจะยัดอยากจะยัด
ยัดหมูกระทะ
ยัดหมูกระทะ
หมูกระทะใส่ปากอืม
เรารู้จักไหมในชีวิตเราแบบหมูกระทะ
เคยได้กินไหมของพวกนี้ใหม่
กินค่ะกินกินเหมือนกัน
แล้วไม่ดูแลตัวเองไงผู้หญิงเอวแค่ยี่สิบสาม
ใหม่ก็ ใหม่ขยับตัวบ่อยหมายถึงว่าใหม่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะทุกวันเวลาเข้าฉากหรือว่าเวลาแสดงอะไรมัน มัน move ตลอดอยู่แล้วค่ะแล้วก็แบบเวลากินอาหารใหม่ก็เลือกด้วย แต่ใหม่ไม่ได้คุมอะไรมากใหม่แค่ก่อนนอนใหม่จะพยายามไม่กินอะไรเพราะใหม่จะย่อยไม่ค่อยดีตอนนี้บอกเคล็ดลับ
ทำไมต้องเช็คสัดส่วนตัวเองตลอดเวลาไหม
ใช่แต่ทุกคนน่าจะเป็นมั้งคะแบบเป็นไม่ควรทานก่อนนอนเพราะเดี๋ยวจะเป็นโรคอะไรก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเช็คสัดส่วนตัวเองตลอดเวลาไหม
ไม่วัดเลยเชื่อไหมไม่ไม่วัดไม่ทำอะไรเลยอะค่ะแต่ก็แค่รู้สึกว่ายีนแน่นไหมช่วงนี้อะไรเงี้ยก็จะเอาแบบชุดที่เราใส่ทุกวันอะมาวัดตัวเราเองมากกว่าค่ะส่วนใหญ่ที่ร้านวิวคือชุดแบบโป๊โป๊ <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนชุดแบบ มีเห็นเนื้อหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นแบบเอ้ยได้ได้ร้านไลท์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าศึกษาไหมใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมัน มันจะได้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ช่วงที่เรา
ชิวๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว จะแบบเสื้อผ้าน้อย
ช่วงช่วงที่เราลงชุดว่ายน้ำเยอะๆก็คือยอดแบบกดไลค์แบบรัวเลย
ยอด
ๆจะเป็นทริปเป็นทริปที่แบบช่วงนั้นไปทริปทะเลอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบ จะได้รับความสนใจนิดนึงค่ะ อืม
แบบบางคนเขาก็เอาไปเปรียบเทียบกับ
พี่อ้ำ
พี่อ้ำอะไรเงี้ยว่าแบบโอ้ยใกล้ใกล้ละใกล้
ใกล้เคียงละ
อ๋อ
ละ
ใกล้เคียงละใกล้
ใกล้ใกล้เป็นเรื่องของ follow ใช่
เหลืออีกแปดหมื่นอ่า
อีกแปดหมื่นก็จะเท่าพี่อ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไหม ค่ะก็เรื่องเปรียบเทียบหนีหนีไม่ได้ใช่ไหมคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่แบบใหม่ไม่อยากให้โฟกัสที่ number อะเพราะว่า เดี๋ยววันหนึ่งใหม่ก็ต้องน้อยกว่าทุกคนอะไรวะคะมันมันขึ้นขึ้นลงลงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในเรื่องของตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม